อีกไหมคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
อัปเดตของคู่เราหน่อยดีกว่าหลายคนก็รอลุ้นว่าจะมีหรือยังสักทีคะงานแต่งที่บอกว่าถ้ากฎหมายผ่าน
ครับผมก็กฎหมายเดี๋ยวกำลังจะประกาศใช้แล้วนะครับในเดือนมกราคมนะครับ
ใช่วันที่22
20
22
ใช่22 มกราคมครับผมก็
ใช่ ก็ จด
<laughs>
จดแน่นอนใช่ไหม
อ่า
จดแน่นอนครับแล้ววันก็วันงานแต่งงานก็ save the date เรียบร้อยแล้วก็คือ10มกราคม
โอ้โห
ครับแต่งไปแล้วก็อีก10วันก็ไปจดทะเบียน
ใช่ฮะใช่ฮะ
ครับ
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่กี่เดือนเองนะเอาจริง
ใช่ก็เอาจริงๆก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเตรียมแล้วก็ที่ได้ยินมาว่าแบบโอ้ยเวลาแต่งงานมันเครียดขนาดนี้มันจริง
เครียดมากเครียดมากทุกวันนี้คือนอนกันแบบตีสามตีสี่เพราะว่ากลับบ้านมาครับแล้วมาลองมานั่งดู
มันจริง
checklist ว่าแบบอะไรที่เราเตรียมแล้วบ้างยังไม่ได้เตรียมยังขาดยังอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหัวฟูมากตอนนี้ฮะ
ที่เครียดสุดมันเป็นเรื่องอะไร
ทะเลาะกันเนี่ยแหละเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้
หมายถึงทีมงานเลือกไม่ได้หรืออะไรยังไง
ทะเลาะกัน เลือกไม่ได้
ทุกอย่างเลยทุกรายละเอียดบางทีเหมือนแบบชอบเหมือนกันแม้กระทั่งในการ์ด
เออ
อ่า
ที่แบบ จะเป็นขีดตรงนี้ไหมทะเลาะกันอยู่2 ชั่วโมงไอ้เรื่องขีดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
คือเขาเรียกอะไรอะครับมันมีบางอย่างที่เราชอบเหมือนกันอันเนี้ยง่ายมากแต่มีบาง
ใช่
detail ที่ อยากได้อย่างเงี้ยแต่พี่พอชแบบ
เออผมก็อยากได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออชอบแบบอีกแบบนึงหรืออะไรแบบเนี้ยครับต้องใช้เวลาถกกัน <laughs> ไม่เรียกว่าเถียงนะถกกันนานพอสมควรเพื่อจะหาแบบ solution ที่ดีที่สุด
สุดท้ายใครท้าใครชนะ
บางทีต้องหากรรมการ
<laughs> แต่สุดท้ายก็ชนะ
อ่า
คนนี้
จริงๆเราซีเรียสตรงไหนมากที่สุดครับสำหรับแต่ละคนใน
ยอ
detail ของงานแต่ง
ในความรู้สึกผมซีเรียสสุดคืออยากให้แขกทุกคนที่มาเนี่ย รู้สึกดีรู้สึกใช้คำว่าอะไรอ่ะมีความสุขไปกับเราไม่ได้อยากมีความสุขคนเดียวผมมองว่างานแต่งงานมันคืองานที่เกี่ยวกับทุกคนเนาะไม่ว่าจะครอบครัวหรือเพื่อนที่อยู่ในนั้นแล้วอยากให้ได้ enjoy กับ moment ไปกับเราด้วยมากกว่าเราเลยเครียดมากว่าอยากทำยังไงให้เขามีความสุขที่สุดด้วย
ทีมงานเป็นยังไงฮะ
โอ้โหเอาเรียกว่า
อันนี้จบยัง <laughs> อันนี้จบยัง
ได้ finish จบยัง
<laughs> เฉลยไหม
ยังไม่เคาะอีกเหรอทีมงานยังไม่
finish ยัง finish ยัง
ขอ เอาเรา
เคาะเคาะแบบไม่เคาะ
อ่า
<laughs> จบแบบไม่จบ
เดี๋ยวอ่า
เอาเป็นว่า อย่างเช่นสีในงานอย่างเงี้ยสีแต่งตัวเนี่ย
ครับ เออ
เราก็เลือกเป็นสีดำกับทอง
อ่า
อาจจะต่างจากงานแต่งงานอื่นๆเนาะที่เฮ้ยไม่เป็นสีดำเพราะเราชอบสีดำกัน
เออ อ๋อ
ใช
อ่า
เอ่อ
อมตะอมตะ
ใช
ไม่
่
กลัวลางหรือว่าเขาถือเคล็ดหรือว่าอะไรเกี่ยวกับสีดำในงานแต่งงานอะไรเงี้ย
สีดำจริงๆเป็นสีของความรักอมตะนะ
เอ
ใช่
อ
ใช่
คือจะบอกว่าถ้าถามว่าเรื่องโชคลางหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อแหละแต่เพียงแต่ว่าเรามองว่า เขาเรียก
เราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจดี
ใช่และขนบหรือใด
ใช่
ๆ ที่เราพยายามออกมาจากกรอบเดิมๆออกมาครับ มันเลยทำให้แบบเฮ้ยเรื่องสีอะเราเอาความชอบของเราดีกว่า เรื่องธีมเราเอาความชอบของเราดีกว่า แล้วแขกทุกๆคนที่มาเขาก็จะ เรามอบความรักให้เขาเขาก็จะมอบความรักในธีมนี้ของเราเนี่ยแหละ
จริงๆความตื่นเต้นมันยังมีอยู่ไหมหรือว่าเหมือนว่ามันก็
อย่าง
ตื่นเต้น
โอ้ยมัน
จะรอมาตั้งนาน
มาก
ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นมากขึ้นครับมันยิ่งแบบว่าใกล้วันเข้าไปมันก็ยิ่งแบบตื่นเต้นมากขึ้นมากขึ้น
คือด้วยไทม์ไลน์ที่มันงวดงวดงวดเข้ามาครับ บางอย่างที่เรา plan ไว้ว่าทัน chill ทันทันแหละทันแหละ
อ่า
มันเริ่มทันเป้าวะ
ใช
ทันจ่ริง ๆ ใช่ไหม เหลือเวลาอีกนี่คือ November ละ2 เดือนเองอะครับ ทันใช่ไหม
ต้องทัน
อันนี้มันเป็นเลิกสะดวกหรือเป็นเลิกที่
การ์ดตอนเนี้ย ครับ
อ๋
ที่ดูมา
ที่
อ
เลิกใช่ไหมโอเค
ดูมาตามมูเตลู
เลิกใช่ไหม
10 มกราคม ไม่ได้โบโบเบเบว่าแบบอะไร
อ่า
มีที่มามี
ไม่ใช่ใคร
ใด
ที่มาอ่ะ
ให้เลิกมา
เอาจริงๆไม่ใช่เลิกที่เป็นเลิกทางศาสนาแต่เป็นเลิกที่ผมเคยขอเขาแต่งงานไว้เมื่อ10
เออ
ปีที่แล้วในวันเดียวกันเลย
อ๋อ
คือวันที่ไปคุกเข่านั้นปะ
ใช่
โอ้
เออ
ๆใช่คลิปไวรัลเมื่อ
ใช่ในคลิปนั้น
เป็นไว
10 ปี
คือ
รัลรูปนั้นเลย
ที่แล้วคือ 10 มกราคม
ก็
2014
14 10 มกราคม 2025เราก็จะจัดงานแต่งงานกันวันนั้นเลย
อ๋อ
ครบรอบ 15 ปีที่พี่พอชขออามแต่งงาน
ต้องไปตีมในสวนไหมเพราะว่าตอนนั้นก็คือคุกกันในสวน
11
11 ปี
11 ปีฮะ
ต้องไปตีมในสวนป่ะ
อ่าสถานที่แต่งงานเลือกได้ยังว่า
ขออุบไว้ก่อนได้ไหม
อ๋อ
แต่บอ
ขออุบไว้
จะได้แล้วนะ
กว่า
ก่อน
ได้แล้ว
แต่
ล็อกวันล็อกที่แล้วนะ
ได้ได้
สถานที่แต่งงานเป็นสิ่งที่ทั้งสองคนมาเจอกันตรงกลาง
outdoor หรือ indoor
ใช่
ฮะ ระหว่าง indoor กับ outdoor หรือยังไง
อ่า
เพราะตอนแต่งคู่กันในงานมันคือตอนไอ้สนามหญ้า
เออ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็ต้องเอาดอก
อ่ะทำไมเอ๊ะเอออ่ะ
รอชม เดาได้เลยเดาได้เลยเต็มที่คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากเห็นแบบไหนที่ไหน
ครับ
บางทีมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
เออ
จากรูปไวรัลในวันนั้นจนมาถึงวันนี้หลายคนแฟนบอกว่าจะได้เห็นของจริง
ครับ
ของจริงแล้ว
สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เรารู้สึกกันบางแฟนเขาก็รู้สึกคู่เราเขาก็รอคอยคู่เรามาตลอด
รู้สึกว่ารู้สึกอันแรกสุดคือแบบเฮ้ยสักทีนะมันได้เกิดขึ้นจริงๆสักทีนะกฎหมายรับรองจริงๆแล้วสักทีนะ
อืม
รู้สึก อยากให้ทุกคนมีความรักที่เท่าเทียมกัน เออเราก็รู้สึกว่าวันนี้ความรักทุกความรักได้รับการรองรับได้รับการยอมรับและเท่าเทียมกันแล้ว
อ่าอย่างขั้นตอนการ
คำว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนนะครับที่เห็นเราเมื่อ 10 ปีที่แล้วคุกเข่าขอแต่งงานกันนะเขาเป็นพยานรักมาให้เราอะ along the way มารอมา 10 ปี วันนี้เกิดขึ้นจริงอย่างที่พี่พอชบอกอะมันเหมือน มันโล่งแล้วมันได้ปลดปล่อยปลดกรอบหรือปลดพันธนาการนี้ออกมาว่าเฮ้ยเราคุกเข่าขอแต่งงานกันมาแล้ว แต่เรายังแต่งงานไม่ได้สักทีวันนี้แหละคือวันที่เราแต่งงานกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วอ่ะมันโล่งนะและอำว่ามันถือเป็นแบบจุดหมายหมุดหมายที่สำคัญของสังคมไทยเลยแหละว่า LGBTQ อ่ะได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
อย่างขั้นตอนวิธีการจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าทั่วไป
มี
อ่า
มีพูดเลย
พูดได้เต็มปากเลยใช่ไหมว่า
พูดได้ก่อนเลยว่า
มันเป็นทั้ง
มี
เป็นขนบธรรมเนียมที่ทำนี่แหละแต่มันจะเพิ่มเติมอะไรลงไป
อ่า อ่า
ให้มีความเท่าเทียมกันเดี๋ยวลองดู
เอ้ ยอันนี้ลุ้นแล้วนะอย่ารู้
เออจริงแต่จริงๆ keyword คือ
ความเท่าเทียม
ความเท่าเทียม
อย่าง
keyword คือความออกมานอกกรอบ
เออ
ของขนบธรรมเนียมแต่ว่าก็ยังคงมีเส้นตรงนั้นอยู่
งั้นแสดง เออ เออ
ครับผม
มีเส้นอยู่ครับมีเส้นอยู่ครับ
ครับ
แต่หลายคนก็แซวนะ10 ปีผ่านไปแต่หน้าพวกคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรกันเลยนะ
โอ
อ้าว
้
10 ปีก็ยังดูเด็กกันอยู่นะ
อันนี้ต้องรี บกราบขอบคุณ <laughs> ก็
รักกันเยอะๆครับอ่า
เออ
เออ
รักกันเยอะๆถ้าพี่พอสตอบกับเพื่อนก็ต้องบอกว่าก็กินเด็ก
เอ้
ว้าย
ยเธอนี่ ไม่ยกไปแซวพี่เขา
ยังแขกรับเชิญนี่กะไว้สักกี่คนนะฮะแขกที่มาร่วมงาน
เอา แต่งงาน
แข่งในงานเป็นสิ่งที่เราเถียงกันเกือบทุกคืนเลยนะเมื่อ
คร่าว
อ่า
คืนก็ยังเถียงกันอยู่เพราะฝั่งนี้บอกว่าอยากได้
เออ
เล็กๆอบอุ่น
อ่า
ฝั่งนี้บอกเพื่อนเยอะ
ๆแต่ของเรา
ไม่เยอะจริง
extrovert เพื่อนเยอะญาติเยอะ
เออ เออ
ซึ่งจริงๆหลายคนก็อยากมาร่วมเป็น
แต่คือพยานเออร่วมแสดงความยินดีกับพวกเรา
พยานร่วมความสุขนี้ด้วยเนาะ มันก็เลยมีการ
ถกเถียงกันอยู่
ถกตรงนี้อยู่ดี ครับ
เอาจริงๆคู่เราก็เหมือนเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตอะไรกันมาอยู่แล้วแต่คราวนี้พอมันต้องเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ
ครับ
formal แล้วจริงๆเป็นทางการแล้วค่ะ เราคิดถึงว่าเอ้ยมันจะคิดว่ามันจะเปลี่ยนไปไหมหรือว่าอะไรยังไง
ในหลักๆแล้วอ่ะไม่เปลี่ยนแล้วเพราะอยู่ด้วยกันมาเนี่ยปีหน้าคือปีที่17ละ
อืม
ขอแต่งงานก็ครบ11ปีแล้วผมว่าใน
อ่า
รวมๆแล้วไม่เปลี่ยนไปแต่มันจะเปลี่ยนไปในเรื่องความรู้สึกมากกว่าว่า เอาจริงอย่างทุกวันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะผมสามารถเดินอยู่ในห้างกับเขาแล้วเราสามารถเดินจับมือกันด้วยความ
สบายใจ
สบายใจว่าอย่างน้อย กฎหมายก็ยอมรับ ความรักของเราว่ามันเหมือนทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องว่าเราสามารถทำธุรกิจกันโดยที่เป็นชื่อของเรา
อ่าฮะ
เราจะเปลี่ยนนามสกุลกันไหม
ไอ้อ่ะ
หรือเราจะ มีบ้านด้วยกันได้อย่าง
ก็
รู้สึกปลอดภัยขึ้น
เออ
เรื่องของมรดกอ่ะ
ใช่
ใช่
และอันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนนามสกุลไปใช้ของ
ก็เดี๋ยว ของ
ยังคิดไม่จบเลยอะว่าอาร์มจะเปลี่ยนเป็นใช้นามสกุลพี่พอสหรือพี่พอสเปลี่ยนมาใช้นามสกุลอาร์ม
พอสนะ มัน
เพราะมันเท่าเทียม
มันก็ได้
สามารถเลือกได้
กันใช่
นะ
เออมันเลือกได้
มันได้นะ
เออ
ใช่เดี๋ยวลอง
อ่ะแล้วถ้าในทางจิตใจเรา
อยากให้เป็นยังไงถ้าเราถามอาร์ม
อาร์มอยากให้มีทั้งสองนามสกุล
เอามามือเอาเหมือนกัน
อยู่ด้วยกัน
มันทำได้มันทำได้
มันก็ทำได้เอาจริงๆนะกฎหมายถ้าประกาศใช้เรียบร้อยแล้วอะครับ ทำได้หมดเลย
อืม
เขาเปลี่ยนหาอาร์มอาร์มเปลี่ยนหาเขาหรือเราใช้กันทั้งคู่หรืออะไรใดๆอย่างเงี้ย
อ่าข่าวหรือว่าจะใช้
ก็จะยาวหน่อยแต่ก็เพื่อความภาคภูมิใจของเราทั้งสองคนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
ไปเที่ยวทีลำบากพาสปอร์ตมันจะยังไงมันจะกรอกซองมันจะกรอก
เขียนนะเวลากรอกเข้าตม
กรอกใช่ไหม
ซอง
อ่า
เข้าตม
เออ
เขาตมก็คือกรอกไปยาว
ไอ้ช่องสี่เหลี่ยมไม่พอให้ใส่
ๆช่องสี่เหลี่ยมไม่พอ
ใช่
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงคู่รักหน่อยคู่เราหน่อยจริงว่าเราอยู่ยังไงให้มาถึง17 ปีได้โดยที่แบบ
ผมว่ามันสำคัญที่ ตั้งใจไว้ยังไงถ้าเราอยาก ดำเนินชีวิตไปด้วยกันโดยที่มีเขาอยู่ข้างๆเรา เหมือนเปรียบเหมือนขับรถออกจากบ้านเนาะถ้าเรามีจุดหมายที่มั่นคงไม่ว่าจะไปเจอฝนตกน้ำท่วมถนนไม่ดีมันไม่ได้แปลว่าเราจะวกรถกลับบ้านเสมอยังไงถ้าจุดหมายเรามั่นคงแล้วเราก็จะไปอ่ะ
สำหรับอาร์มอาร์มว่าความเข้าใจพอเราเข้าใจกันแล้วว่าเรามีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนแล้วเราอยากคบกันไปจนแก่จนเฒ่าเราต้องเข้าใจว่าเราจะทำยังไงเพื่อไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วก็ along the way ถ้ามันเกิดอุปสรรคหรือเกิดขวากหนามอะไรใดๆอ่ะอย่าไปย่อท้อเข้าใจมันรับรู้มันโอเคได้แล้วไปต่อ
เดี๋ยวไปรอยินดีกันวันที่10
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับขอบคุณครับเรียนเชิญล่วงหน้าเรียนเชิญล่วงหน้า
เรียนเชิญนะครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สักที
สักทีลิง
ลูกยังมัน
เดี๋ยว
ถ่ายรูป